Renderforest.com.
โอเค ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Force HP เหมือนเคยไม่เคยเป็น กลับมาอีก ครั้งนะ การอัปเดต เดลอนในเซิร์ฟ น้อย นะครับทุกคน โอเคนะ ก็ <laughs> แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว มีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยอย่างแรงนะครับ ขออภัยมากเลยนะรับยังได้ฮะ ไม่เป็นไร นี่นะครับมันตัวละครทีมหลักของผม ได้แก่ ไม่ใช่เส้นนี้นะ เส้นนี้ต่างหากนี่ ต่างหากตัวละครของทีมผม นี่พระเอกเราขาดไม่ได้นะครับเดลอนนะครับ เดลอนนั่นเอง สำคัญมากนะ เดลอนรู้สึกสำคัญสุดๆเลย โอ้ยโอ้ยแหลกนะครับ ทดสอบเกิดอาการแหลกเกิดขึ้นนะครับมันก็เอาแต่ใจบางครั้ง นี่ครับพี่หน้าสามารถอัปเกรดให้เซอินได้อัปเกรดไปเลย นะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงเนี่ยผมเปิดให้นะอ๋อผมลืมเปิดเสียงเพลงนี้เนาะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับลืมเปิด เดี๋ยวก่อน เปิดเสียงให้ดีกว่า โอ้ยอะไรมากมายยังไม่เอา ไหนเสียง เสียงรบกวน โอเคเราเพิ่มเสียงนี้นะครับ3เสียงนะครับ ผมกลัวลิขสิทธิ์นะแต่ไม่เป็นไร ท่านผู้ชมโดนลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะได้ยินเสียงของผมนะ เย้ได้โทปาที่2อัน ตอนนี้ผมมีโทปาทั้งหมดกี่อันแล้ววะ เฮ้ยดูโทปาไม่ได้อะ มาดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครับผมมีคีย์อยู่ 1,429 ครับ Honor หรือชื่อเสียงนะครับมีทั้งหมด196นะครับ โกหรือเงินหรือทองนะครับเอาเงี้ยทองครับทองตอนนี้มี 101,774 นะครับ รูบี้มี9นะครับโทปัสมี28แต้มของปราสาทนะครับมี34เอ้ยใช่34แต้มเวอร์บอสนะครับมี25ครับ คอนไม่มีเลย ส่วน Red ไออันใหม่เนี่ย Red Silver อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมอ่านไม่ออกนะ มีทั้งหมด12 อันนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆมากมาย ตามนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมกะว่าจะเอาทีม เซตนี้ครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน อ่ะ มาดูนะครับ อีเวนต์ของ น้อง ของใครวะ รอยเท้าของเล่าหูนะครับ เหล่าหู เอกหู อ่ะ เหล่าหูนะครับ เราหอเราเอาเราหอรอเอาเหลาเหลาหู เหลาหูคือเสือ อ่านยากนะ ไม่ชอบภาษาจีน ไม่ได้ตั้งใจเรียนจีนนะขอโทษทุกคนนะ ทุกวันนะครับเราจะได้รับรอยเท้าทั้งหมด4รอยเท้านะครับตอนนี้ผมก็ได้รับมาแล้ว7รอยเท้า แล้วผมจะไปเอาอีกอันนะครับ เป็น8ผจญภัย5ครั้ง นานนะ เป้าหมายของผมคือ60รอยเท้ากับ68รอยเท้านะครับ ซึ่งอยากได้มาก บอกเลยว่าอยากได้มาก36ก็อยากได้มากครับ เป็น5ดาวครับ โอเค เราไปรับ ของกันก่อน ไม่โอเคอะ โอ้สตันนานแล้วไม่โอเคเลย ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะไอตัวนี้ ก็ก่อนอื่นผมเอา เซอิน เอาตัวนี้ไปดีกว่า ช่วยปั๊มเด็กด้วย นี่ครับเดี๋ยวพวกนี้ไปฟาร์มก่อนนะ สักแป๊บ เดี๋ยวมา โอเค นะครับ กลับมาแล้วนะ ครับทุกคน ก็ผมก็ปรับไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดทีมไปสู้ arena นะครับ ถ้า arena ผมมีเท่าไหร่3รอบ ก็สู้3รอบครับ ทีนี้ผมจะเป็นทีมอย่างนี้นะครับ มีเดลลอน มีราเชล มีสไปร์มี เทล และมีโรดี้นะครับ แต่ละคนก็มีความสามารถแตกต่างกันอย่าง เดลลอนเพิ่มความโจมตีนะครับ สไปร์ เพิ่มอัตราการที่เรียกว่าอะไรไม่ติดสถานะนะครับ โรดี้อัตราการบล็อกนะครับ ส่วนเทโอยืนเท่ครับเร่ง turn 5เป้าครับ แล้วที่สำคัญที่เด่นมากคือราเชลนะครับ ราเชลเพิ่มอัตราการตีสวนกลับนะครับ มาดูกันเลย แถมใส่แหวน ติด defense พร้อมกับสถานะไฟช็อตอีกนะ ยอดนะครับ passive ของเธอนะครับ เพิ่มอัตรา การโต้ตอบครับ 50% ทั้งทีมนะครับ แล้วก็เมื่อเธอตายครับ จะฟื้นคืนชีพ 100% พร้อม พลังที่เหนือความแม่นยำอีก 2 เท่าครับ 3 turn ก็เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากนะครับ ผมก็ชอบนะตัวเนี้ยชอบมากเลย ผมก็เอาไปลง arena เลย สตาร์ทนะครับ โอ้ยเจ็บลิ้นอันเต็ม ไปเลย โอ้ ถ้าเขาไม่เอาอันนั้นมาผมก็ชนะเลยอ่ะ โอ้ย ทีมถึกแล้ว เก็บทีมถึกอ่ะ นี่แช่ไป โอ้ย เจ็บ ไม่ตายเป็นไงล่ะ ยายเด็ดนอนตบมากนะตอนนี้ สาดใบครับลงต่อสู้ไม่มีตกกั้นสถานะครับ เรียบร้อยครับ ติดใบครับ โอ้โห เกือบทั้งทีมนะ แย่ละ 2,000 ไม่ โอ้ย นั่นไงสไปร์ ไปวันคนแรกนะครับ โอ้โห คืนครับ แค่นี้ต้องคืน โอ้โห ไม่แรงอ่ะ ไม่ตาย อย่าสตัน เอ้ย รอด มีพาสซีฟอยู่นะครับ เร่งเทิร์นไป เกาะหายไปให้หมดนะครับ 2 เทิร์น เอาแล้ว สะท้อนตายเลยฮะ เอาแล้วครับ 3 ตัวครับ ออนแอร์ แต่ตาย 2 ตัวครับ ตาย 2 ตัว โอ้ จิ้มแรงมากนะครับ ราเชลผม เห็นแล้ว 2,000 ไม่ ไปหมดแน่ นั่นไงบอกแล้ว ไปหมด ฟื้น2ครับ พร้อมพลังที่เหนือความแม่นยำอีกหนึ่งครับ โอ้ย จะตายอยู่แล้ว ไปสวรรค์เถอะ บ๊ายบาย เอาละครับ ฟีนิกซ์ เรียบร้อยครับ เราสู้ออนแอร์ครับ เห็นได้ชัดนะครับ เราโจมตีได้รุนแรงขึ้นนะครับตอนนี้ ซัดดาบไปหนึ่งรอบ 280 208 เดะนะครับ เห็นแล้วเพิ่ม เรียบร้อยครับ เกาะหาย พร้อมกับ skill นี้ครับ จบเกมในทันทีครับ แต่ตัวเองก็เกือบตาย ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่น่าสนุกนะครับ ก็สนุกดี สนุกดี ทีมผมก็ ตัวถึกก็หายไปหมดเลยนะ เอาอีกรอบมา เอาละครับ โอ้ครับ โอ้ที ทีมเขาค่อนข้างโหดนะ มีตัวตีติดไฟฟ้ามีตัวช่วยรู้สึกเฟียสมาก นะครับรูดี้เปิดมาก็กางโล่ก่อนนะครับ โล่ debuff นะครับทำให้ตัวเองไม่ได้รับสถานะใดๆและยังไม่พอเพิ่มอัตราการบล็อกให้ตัวเองด้วย ดีมาก จัดไปแช่แข็งมาซะ ยอดเยี่ยมนะครับตีทีเดียวถ้าน้ำแข็งแตกตายทันทีนะครับ อ้าวสะท้อนคืนครับเดนโลน การเคาน์เตอร์ครับเอาแล้วไงครับน้ำแข็งแตกครับ ตายทันที2ตัวนะครับ แต่คู่ต่อสู้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เห็นได้ชัดก็คือมีจุยปี้กับ ใครอะ จำชื่อไม่ได้ครับ คือ2ตัวนี้ค่อนข้างโหดแล้วนะ โอ้ตายแน่ 2,000 ครับทั้งทีมโอ้ เหลือคนเดียว อ๋อเหลือคนเดียวที่ยืนอยู่ได้ เอาครับเร่ง turn แล้วครับ เร่ง turn ก่อนทั้งหมดให้หายไปนะครับ พอเร่ง turn เสร็จปุ๊บก็จะเกิดอาการแบบว่าสับดาบโอ้โหนี่ไง มันเกิดอาการแบบเคาน์เตอร์กลับนะครับแต่โจมตีไม่รุนแรงนะครับ ก็ลุกบับ อ้าว ราเชลไปตีผิดตัวแล้วเราตีตัวล่างไม่ได้เหรอ โอ้ โอ้โหเราเร่ง turn กลับนะครับ ตายเลย ราเชลฟื้นได้1รอบนะครับ มีหวังแต่ว่าขอให้เกาะของจุยปี้หายไปก่อนนะครับไม่ก็จุยปี้ติดไฟตายนะครับ ก่อนที่จะใช้ skill ulti นะครับ เย่แล้ว ulti แพ้แน่ แพ้แน่นอนครับเพราะ ไม่ได้กินฉันแล้วล่ะเธอ เอาครับ skill ติดไฟทำงานนะครับ ตายทันทีนะ skill ติดไฟของราเชลค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้ามันลดไปตั้งครึ่งหลอดมันก็ dead เลยนะครับแล้วตัวเธอก็จิ้มแรงมากนะครับ จัดการตัวที่ทำ damage แรงๆก่อนราเชล ยอดเยี่ยมครับตายไปแล้วหนึ่งครับ จิ้มไปเถอะ จิ้มให้เกาะมันหายอ่ะเจปี้มีเกาะทั้งหมด7เขาถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเอาเป็นเถอะอ่ะ นี่แหละครับความอันตรายของราเชลไฟมันรุนแรงครับ ทำ damage ถึง 2,000 นะ ไฟอ่ะ ตัวถึกอย่างเดียวครับที่จะไม่ตายบางตัวก็ตายกันหมดอ่ะ มันไม่รอดหรอกครับ ติดไฟครับติด dead ทั้ง2 turn ครับเพราะ turn จะลดไป ครึ่งหลอด แต่ถ้า turn ที่2ตายทันทีครับ แต่ไฟคือรอบเดียวตายครับการตอด เราพลังชีวิตทั้งหมดนะครับเพียงครั้งเดียว รูดี้ กลางโล่ครับ concept เดิมครับ ไอโอเร่ง turn ครับเกาะหายครับ บัฟหายทั้งหมดนะครับ ใครเร่ง turn ต่อใครเร่ง turn ต่อ อ้าวเอาน้ำแช่ครับ เอาแล้วครับ เกิดการแช่แข็งขึ้นนะครับ ตายครับ โอ้ยแย่แล้วโดนสับดาบไม่ดูดิไม่เป็นไรเกือบตายครับไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรครับ ดูดิเร่ง turn ครับโอ้โหเรียบร้อยครับคิดไม่รอดครับไม่ ยิวไม่ได้แต่น้ำแข็งแตกตายไปอีกตัวหนึ่งครับสุดยอดดูดิผม แย่แล้วครับมันโจมตี5เป้าหมายแต่ขอโทษนะโจมตีผิดค่ะ โจมตีผิดนะครับไปโจมตีใส่ไทโอนะครับซึ่งไทโอมีเกาะครับเอาแล้วครับ คิวเพลิงครับปั้ง ตายครับ เหลือคนเดียวนะครับเดดโลนะครับหวังความหวังอยู่ที่เดดโลนไม่ก็ลูดี้นะครับ เพราะไทโอไม่น่าจะหวังได้ครับเพราะมันไม่ค่อยใช้ skill ดวงจันทร์นะครับ ทำให้ไม่ค่อยน่าจะหวังได้นะครับ เดดโลนออก skill เคียวหน่อยสิ skill เคียวของเธอไม่ค่อยออกเลย เอาครับโรดี้วิ่งชนนะครับ2รอบแต่ไม่มีดูดเลือดนะครับ ไม่มีเกมดูดเลือดเสียดายจัง ดูดี้ยังไม่ตายนะครับโอ้โหดูดี้ยืนนานมากครับ เอาโดนแช่แข็งครับเป็นการยื้อเกมนะครับ แต่น้ำแข็งก็แตกนะครับแย่จัง ดูดี้สับดาบไปดิ อ้าวติดใบนะครับทำให้คู่ต่อสู้ใช้งาน skill ไม่ได้นะครับ เอาแล้วไงครับจิ้มจิ้มนะครับ โอ้ยเพิ่ม โอ้ติด สถานะเยอะแยะครับ เอาแล้วครับเร่ง turn แล้วครับเดนโลนผมอ้าว อย่าโพสอะไรที่มันไม่น่าออกมาดิ อ้าว นี่มันต้องอ๋อ มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่อันนั้นเลยเนาะ ก็นึกว่า Seven Knights เกาหลีนะครับโทษทีโทษที เอ้ามันก็เร่ง turn เหมือนกัน ผมเพิ่งเห็นนะครับ จะเร่ง turn 2 turn นะแต่อันนี้ยืดได้ถึง3 turn นะ นี่ไง บอกแล้ว ตายอยู่ดี โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็คง ขอจากลากันเพียงแค่นี้นะครับใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าจะให้ดี อย่าลืมคอมเมนต์นะ อยากรู้ความคิดทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะ See you again เจอกันใหม่นะครับลาก่อน
Renderforest.com.